สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับ มื้อนี้ครูไทบ้านนอกครับ มาเบิ่งนานะครับ น้ำท่วมนะครับ น้ำแก่งท่วมก็เลยมาเบิ่งนะครับ
สภาพน้ำท่วมครับพี่น้อง สองสามมื้อคืนหลังนะครับ ฝนตกแฮงนะครับ ก็เลยมาเบิ่งน้ำในนานะครับ ก็ท่วมนะครับ บริเวณที่เป็นนาปรังนะครับ เคยเฮ็ดนาปรังไว้ก็ท่วมนะครับนะ ถ้าสิเฮ็ดนาข้าวก็เฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้องครับ เพราะว่าน้ำขึ้นมา เฮาบ่รู้ว่ามาช่วงใดนะครับ ก็สิท่วมข้าวก็เลยถิ่มปล่อยไว้นะครับ ก็รอช่วงนาปรังอย่างเดียวครับพี่น้องครับ ท่วมก็หลายเติบอยู่ครับพี่น้องนะ ก็ดี ท่วมก็ดีใจครับพี่น้อง ดีใจตรงที่ว่ามันสิได้ฆ่าหญ้าแน่นะครับ หญ้าก็สิได้เปื่อยได้ยุ่ยแน่นี่นะครับ นี่ทางตรงนี้นะครับ ก็มีคนเพิ่นใส่ลอบดักลอบไว้เนาะนะครับ บริเวณตรงนี้ก็เป็นทาง เป็นเดิ่นนะครับ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดเป็นนาปรังนะครับ แต่ว่าฝนปีนี้มาเร็วนะครับ แล้วก็หยุดชะงักระยะหนึ่งนะครับ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดนะครับนะ ก็นี่ตรงนี้ก็เป็นป่องนะครับ เป็นช่องให้น้ำให้ปลาเข้านะครับ ก็พอสิ ปลาก็สิได้บืนเข้าสู่หนองน้ำของเฮาคือเก่าครับพี่น้อง
ครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับครูไทบ้านนอกหน่อยเด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม